ถ้าอาจารย์บอกดูดวงโหรไม่มีจริงทําไมตอนพราหมณ์แปดทายลักษณะผู้ได้เจ้าตอนเกิดไว้สองประการถูกแล้วครับโอ้ยกูเหนื่อยกับพวกมึงจริงๆมึงเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะมึงฟังจริงปะเนี่ยกูบอกว่าการพยากรณ์ทำนายทายทักตามหลักคำสอนพระเจ้ามีไหมมีโดยอาศัยอะไรฌานแต่อาศัยตำหลักตำราที่มีอยู่นะํะมัไม่จริง แล้วพราหมณ์เขาใช้อะไรในการพยากรณ์ใช้ฌานในการพยากรณ์เป็นอิที่ปฏิหารที่ได้จากฌานหนึ่งฌานสอฌานสาฌานสอาลูปสัญญาอากาสานญจาวิญญาณันจาอากินัญญาเนวะสัญญานาสัญญาเขาใช้กําลังของสมาธิในการพยากรณ์ไม่ใช่ตำหลับตําลาแล้วกูเคยพูดหรอของพวกนี้ไม่มีจริงกูพูดว่ามีจริงแต่ไม่เกี่ยวข้องกับมึง ถ้าสุดท้ายแล้วนําไปสู่การเสือ่อมคนเดียวที่พยากรณ์ได้ไม่ผิดพลาดมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าที่เหลือสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดมันไม่สามารถที่จะถูกต้องตรงจริงแล้วมันก็ไม่มีผลต่อชีวิตมึงคําถามคืออดีตการในสมัยพุทธกาลพรามพยากรณ์พระพุทธเจ้าถูกแล้วอย่างไงมึงตอบกูสิแล้วพยากรณ์ถูกแล้วยังไงตอบ มันมีผลยังไงต่อการใช้ชีวิตของการเป็นสัมมาสัมพุทธ,ธาของพระเจ้ามึงตอบมาสิมันมีผลยังไงมึงจะดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทักจำแนแค่ไหนก็ตามคำถามคือเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตมึงได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วมึงพยากรณ์ทำไมกูเห็นยกตัวอย่างกันจังเลยว่าการพยากรณ์มีในสมัยพุทธกาลก่อนหน้าพุทธกาลใช่แล้วแล้วยังไงต่อ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นสัมมาสัพพุธะแล้วจึงปฏิเสธการพยากรณ์เหล่านี้ทั้งหมดทำไมมึงไม่พูดตัวนี้ล่ะมึงเอาอะไรมาพูดก่อน,นพระพุทธเจ้ามึงต้องเอาในปัจจุบันหลังจากตรัสรู้แล้วไม่ใช่ไปเอาเรื่องก่อนตรัสรู้มาพูดเรื่องก่อนตรัสรู้มันเป็นความเห็นผิดทั้งหมดแต่เรื่องหลังตรัสรู้มันเป็นความเห็นถูกทั้งหมดมึงจะไปเอาสมัยเป็นโพธิสัต์มาพูดในปัจจุบันหลังจากตรัสรู้ได้ยังไง ในเมื่อปริสัทย์ยังไม่เข้าใจอะไรเลยยังบำเพ็ญทุกขลกกิริยายังบำเพ็ญสารพัดบำเพ็ญก่อนจะตัดสรุปคำสอนที่มึงควรเชื่อควรเชื่อก่อนหลังตัดสรุปไม่ใช่ไปเชื่อก่อนตัดสรุปไม่ใช่ไปโฟกัสก่อนตัดสรุปมึงต้องโฟกัสหลังตัดสรุปแล้วเรื่องง่ายๆแค่นี้ยังไม่เข้าใจเลยก่อนตัดสรุปกับหลังตัดสรุปมึงยังแยกแยะไม่ได้ ไปเอาพรามในก่อตัดสรู้มาพูดมายกตัวอย่างกันอยู่ได้มันมีอยู่แล้วอีที่ปฎิหารอาเทศนาปฎิหารมันมีอยู่แล้วก่อนหน้าพระเจ้าตัสรู้ในโลกแต่มันเป็นเรื่องของกําลังในสมาธิโง่แล้ะอวดฉลาดจังเลยนะพระเจ้าพยากรณ์ไหมพยากรณ์ไงแล้วทําไมอะ่ะพระพุทดเจ้าแค่บอกว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นตามสิ่งที่พระองค์เห็น พระองค์ทรงพยากรณ์ว่านาคตจะเกิดอะไรขึ้นมึงเข้าใจคําว่าพยากรณ์หรือเปล่ามึงไปศึกษามาใหม่คําว่าพยากรณ์ไม่ใช่การทํานายทายทักคําว่าพยากรณ์คือการบัญญัติทาวินัยของพระองค์นั่นก็เรียกว่าการพยากรณ์เช่นพระองค์พูดว่าทุกข์คืออย่างนี้เหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์คืออย่างนี้การดับปในไม่เล่นความทุกข์คืออย่างนี้วิธีการดับปืนเล่นความทุกข์คืออย่างนี้นี่ก็เรียกว่าการพยากรณ์ พวกเมือง,งนมิมติสันดาว,ว่าการพยากรเนี่ยคือการพยากรในอนาคตอย่างเดียวการบัญัติธรรมวินยัยของพระองค์ทุกอย่างนั่นก็เรียกว่าการพยากรการพยากรขอรงพระองค์เนี่ยควรจะใช้แก่พกระองค์เพียงผู้เดียวได้สาข้อะลยเพราะาพร,ะ,พระองค์เป็นคนเดียวที่สามารถพยากรทุกอย่างได้อย่างไม่ผิดพลาดเก่าเคลื่อนด,ดังนั้นธรรมะของพระองค์จึงเป็นอาการลิโกถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดด้วยการเวลาเพราะอะไรขึ้นชื่อว่าพยากรณแล้วจะไม่ผิดไปจากนี้อีก แลวพระองค์ทรงบอกพยากรณ์ว่าในอนาคตข้างหน้าพระศริอรยเมฆไกหรือพระเมตเตยยะจจอุบัดขึ้นในโลกจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ได้อีกแต่หมอดูในโลกพยากรณ์อะไรไว้มันจะถูกจํากัดด้วยการเวลามีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงและผิดพลาดคาดเคลื่อนได้เสมอมันจึงไม่นับว่าเป็นการพยากรณ์แบบสัมมาสัมพุทธะมึงช่วยกระดาษแยกแยะหน่อยระหว่างสัมมาสัมพุทธะกับคนทั่วไปแยกอย่าเอาคนอื่นไปตีเสมอพระพุทธเจ้า ผุ้มือนมมนสันดาลพยายามจะเอาคนอื่นไปเทียบกับสัมมาสัมพุทธะมึงแยกไม่ออกหรอว่าสัมมาสัมพุทธะคือใครบุรชนคือใครอริยบุคคลคือใครแยกไม่ได้เลยเหรอ